คุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าเรื่องราวนะครับของการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของเราเองนะครับในความห่วงใยของสถาบันพระมหากษัตริย์ครับพระองค์นั้นได้เคยตรัสบอกไว้นะครับบอกว่าให้ประเทศไทยนั้นมีความรู้เท่าทันต่างชาติแต่ว่าเราไม่ต้องเลียนแบบต่างชาติกันนะครับคราวนี้เนี่ยมามองถึงเรื่องของการบริหารจัดการงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์นั้นมองเห็นศักยภาพของประเทศไทยมีต้นทุนอะไรกันบ้างแต่ว่าไปเอาเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมต่างๆเนี่ยจากต่างชาติเพื่อที่จะเอาเข้ามาพัฒนาให้ประเทศไทยนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง
ถูกต้องครับ เราเริ่มต้นด้วยสามแกนไปแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับ
คราวนี้เรามาดู เราเองเนี่ย <coughs> ในเชิงธุรกิจทั่วไป
ครับ
เราเน้น บี ซี จี
เออ บี ซี จี ฮะ
ถือว่าเป็นธีมหลัก
ครับ
ที่นายกรัฐมนตรีนั้นแสดงวิสัยทัศน์ในการประชุมเอเปก
ครับ
จนเป็นที่ยอมรับ ของผู้นำใน ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจที่มาร่วมประชุม
ประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นนะเออ
ใช่ แล้วเราก็ได้คำว่า <coughs> Bangkok Gold
เออครับ
ซึ่งหมายถึงเมื่อมีการนำเอา บี ซี จี ไปใช้
ครับ
พอเป็นที่ยอมรับอย่างนี้
อืม
นายกไปประชุมต่างประเทศเร็วๆนี้ที่เบลเยียม
ครับ
นำเอาเรื่อง บี ซี จี ไปนำเสนออีก
ไปพูดสิเออครับ
นะคะ ซึ่งตรงนี้เราแยกออกมาได้เลยว่านายกพัฒนาประเทศด้วย Bio Economy ตัว B
ครับ
นะครับ Circular Economy ตัว C
ครับ
แล้วก็ Green Economy
ตัว G
ตัว G Bio ก็คือใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพ
ครับ
ตัวอย่างที่เห็นชัดคือข้าวรักโลกเนี่ยโอ้ชัดเจนมาก
เออประเทศไทยนะ
สมุนไพรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับอืม
ส่วน Circular
ครับ
ก็คือการที่เราจะต้องสงวนรักษาทรัพยากรธรรมชาติ อะไรที่หมุนเวียนมาได้ก็หมุนเวียน
ก็หมุนเวียน
อ่าอย่าไปใช้ให้มันสิ้นเปลือง
ใช้ให้มันคุ้มค่า
ใช่
ครับ
ส่วน Green ก็คือความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขานรับกันหมด ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ
อืม
ทีนี้เราไม่ใช่เพียงแต่ดูภาพรวม
ครับ
เมื่อเจาะไปที่ทางด้านการท่องเที่ยว นายกรัฐมนตรีนั้นมีเฟรมหรือมีกรอบของการพัฒนาการท่องเที่ยว โดยการใช้คำว่า smiles
เออครับ
รอยยิ้ม
ครับ
นะคะ
นี่มันคือเขาเรียกว่าอะไรต้นทุนของคนไทยเลยนะวัฒนธรรมไทย
ตัว S sustainable
เออ ครับ
ต้องยั่งยืน
เออต้องยั่งยืนฮะ
ไม่ใช่ประเดี๋ยวประดาวูบวาบ
<chuckles>
นะคะ
ต้องมีความยั่งยืนครับ
ตัว M manpower
ครับ ครับ
เราต้องพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
คนต้องไปได้
ตัว I
ครับ
inclusive economy ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ครับ
นะคะ ตัว L localization เน้นพื้นที่ต่างๆ
ครับ
มีการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรอง
ครับ
ตัว E ก็คือเรื่องของ ecology
ครับ
นะคือต้องรักษาระบบนิเวศ และพอมาถึงตัว S อีกตัวหนึ่ง social innovation นวัตกรรม
อานวัต
ทางด้านสังคม
ครับ
อันเนี้ยเราหวังว่าจะทำให้เศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวของไทยฟื้น ผลสุดท้ายเป็นไงอาร์ต
อืม
เรามีเมือง เรามีเกาะ เรามีโรงแรม
ครับ
เรามีวัฒนธรรม ติดอันดับโลก
ทั้งนั้นเลย อันนี้ผลงานท่านประยุทธ์เหรอครับ?
Top three top five top ten
เออ ครับ
ได้หมด
อืม
ไปเปิด Google ดู
เออ
ว่ากรุงเทพเป็นยังไงสมุยภูเก็ตพังงานเชียงใหม่
ครับ เป็นยังไงอืม
นะครับ ได้รางวัลอะไรกันยังไงกันบ้างทางด้านการท่องเที่ยว
ครับ
ส่วนทางด้านเศรษฐกิจ เงินทุนสำรอง
ครับ
การมีทองเยอะๆ การพัฒนาด้วย เอส ดี จี Sustainable Development Goal
ครับ
ทั้งหมดเหล่านี้เป็นรางวัล เป็นเมืองน่าลงทุน เป็นเมืองน่ามาเริ่มต้นธุรกิจอะไรต่างๆ นานา
ครับ
เป็นเมืองที่น่ามาทำงานแบบ workation นี่เป็นผลงานของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม ครับ
ที่หลายคนมองว่า แปด ปีไม่มีผลงาน
<laughs>
บางคนก็บอกโอ้จะทำให้ประเทศชาติล่มจมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับเออ
<coughs> ซึ่งไม่ใช่เลย นายกรัฐมนตรีนั้นเป็นคนที่พัฒนาประเทศหลากหลายด้าน
ครับ
อย่างมีกรอบ
อืม
จะมาบอกว่าเป็นรปภไม่รู้เรื่องรปภอะไรทำงานได้เป็นระบบขนาดนี้นะคะ
<laughs> โอ้เก่งอะไรขนาดนี้ฮะ
มีทั้ง บี ซี จีมีทั้งเรื่องของสมายเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
ยี่สิบ ปี
ครับ
มีทั้งเรื่องประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ครบครันขนาดนี้ไอ้คนที่ไม่มีสมองจะทำได้ไหม คนไม่เก่ง คนไม่มีภาวะผู้นำ คนไม่รู้จักใช้คนที่มีฝีมือ มันทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกจะบอกให้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าหลากหลายเรื่องราวนะครับที่เอาจริงๆแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะครับหรือว่านายกลุงตู่ของเราเนี่ยแหละนะครับที่บอกว่าทำให้ประเทศชาตินั้นรอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆมาได้อย่างมากมายโรคภัยไข้เจ็บวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนะครับรวมไปถึงแม้แต่เรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตด้วยเรารอดพ้นมาได้อย่างดีเยี่ยมครับแล้วก็ต่างชาตินั้นเขาก็จัดอันดับให้กับเราเป็นอันดับต้นๆของโลกอย่างมากมายครับจะมีเขาเรียกว่าเป็นนักการเมืองที่ไหนล่ะฮะที่ทำได้อย่างลุงตู่ไม่ต้องพูดเยอะครับทำจริงเห็นผลงานจริงความสุขเกิดขึ้นจริงกับพวกเราทุกคนครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรน่าสนใจนะครับต้องมาคอยติดตามชมกันตอนหน้าครับ